ก่อนเข้าไปดูคลิปนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ กด subscribe ให้พี่ด้วยนะครับ โอเค ไปดูกันเลย
โอเคนะครับ ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่ด้วยกันในเกม Laundry Simulator นะครับ ก็เป็นเกมแนวเอ่อซักผ้านะครับ อันนี้พี่ถนัดมากเลยนะครับ การซักผ้า <laughs> โอเคนะ ก็เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยแล้วกันนะ โอ้ ลืมบอกไปนะครับ map เนี้ย map เนี้ยนะครับ ค่อนข้างที่จะเป็นอ่า map ใหม่นะครับ สร้างเมื่อปลายเดือนมกราที่ผ่านมานั่นเองนะครับ โอเค กดเริ่มกันไปเลยครับ ปึ้ง อ่าโอเคนะ หลังจากกดเข้ามาเกมมาแล้วนะครับ ก็จะมาอยู่หน้าตาแบบนี้ครับ ค่อนข้างที่จะสวยเลยนะครับ รูปร่างอ่าหรือว่าตัวฟอนต์อะไรประมาณนี้นะ กด play เข้าไปเลยฮะ อะไรเนี่ย Hi พนมนนะ I'm actually welcome to อ่า Laundry Simulator โอเคครับ จริงๆนะ ในส่วนของการซักผ้านะครับ พี่เนี่ย <laughs> นะค่อนข้างที่จะถนัดมากเลยนะครับ เพราะว่าอ่าถูกใช้งานจากแฟนพี่อยู่เป็นประจำนะครับ อันเนี้ยก็คือให้เราเป็นพนักงานหรือว่าเราต้องไปเปิดร้านเองวะ ก็ประมาณว่าอ่าเราก็จะมีเขาเรียกอะไรเป็น shop นะครับ เป็น shop ที่รับซักผ้าของเราเองประมาณนี้มั้งนะครับ แล้วก็อ่าตัวนี้ก็เป็นผ้าที่เขาเอามาซักใช่ไหมนะโอ้โห เหมือนขยะเลยว่ะอ่ะนะครับ คลิกไปที่ผ้าใช่ไหมอ่ะเออโอเคนะพอคลิกไปที่ผ้านะครับ แล้วก็รู้สึกว่าเนี่ยตรงนี้เป็นตะกร้านะด้านล่างนะครับ ที่เป็นห้าทับห้านะครับ เป็นตะกร้าผ้าเราก็เอาผ้าเราเนี่ยมาซักนะครับ แค่นี้เองทำไมมันง่ายจังวะโอ้โห อะไรวะ epic วะแค่นี้เองนะครับ เรียบร้อยแล้ว edit คืออะไรอ่ะ edit คือการการอะไรอ่ะไม่เห็นมีอะไรเลย Ashley มึงนานๆมาทีนะ Visit Ashley Hardware อ๋อโอเคนะครับ เราต้องไปเอ่อซื้อนะครับเขาเรียกว่าวิ่งได้ไหมอ่าโอเควิ่งได้นะครับ เดี๋ยวเราขอเก็บเงินก่อนนะซักผ้าเพื่อเก็บเงินไปก่อนใช่ไหมนี่ อันนี้ก็คืออ่าซักเสร็จแล้วเราก็เอามาส่งนะครับ คลิกเข้าไปเลยปุ๊บนี่ได้ห้าคอนจากการซักผ้าไปห้าชิ้นนะครับ แล้วก็เขาจะแนะนำให้บอกว่าเฮ้ยถ้าต้องมาซื้อของนะ จะได้ซักผ้าได้สะอาดขึ้นมีประสิทธิภาพมากขึ้นอะไรประมาณนี้นะ อันนี้ก็คือแบบว่าถ้าคุณขี้เกียจรอคุณก็ Robux นะครับ แต่ว่าไม่ใช่สำหรับพี่นะ เพราะว่าพี่ไม่มีเงิน <laughs> อ่ะโอเค เดี๋ยวอ่าเก็บผ้ารู้สึกว่ายังไงอ่ะ อันนี้คือแม่เหล็กใช่ไหมอ้าวแม่เหล็ก ถ้าสมมุติเรามีแม่เหล็กอ๋อนี่ไงถ้าสมมุติว่าเราติดสถานะอ่าแม่เหล็กนะครับ ก็เราไม่ต้องกดที่เสื้อผ้าเลยครับเสื้อผ้าจะไหลเข้าตะกร้าเรามาเองนะ นี่เป็นไงอ่าโอเคนะครับ พอเราเล่นไปได้สักพักหนึ่งนะครับ ก็จะมีการอัปเกรดนะครับ เครื่องซักผ้าต่างๆนะฮะเหมือนที่อย่างที่พี่บอกนะครับ แล้วก็ยังมีการอัปเกรดตะกร้านะครับ เดี๋ยววิ่งไปดูก่อนนะครับ ว่ามันมีอัปเกรดอะไรยังไงบ้างนะครับ ค่อนข้างที่จะแพงนะครับ แต่ละอย่าง อ่ะ นะพอเข้ามาในร้านค้านะก็จะมีในส่วนของเครื่องซักผ้านะที่เป็นเอ่อ washing machine นะครับตรงนี้นะครับก็อ่าพอเลื่อนไปเรื่อยๆเนี่ยราคามันก็จะแพงขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วก็ในส่วนของความสามารถของเครื่องซักผ้าเนี่ยก็จะเหมือนกับว่า มันอาจจะซักนานขึ้น นะครับแต่ว่าอ่าตัว multiply ตัวนี้ครับก็คืออ่าในการคูณนะครับเหมือน เหมือนเป็นงานอะค่าซักอะครับมันจะแพงขึ้นนะครับยิ่งเครื่องแพงนะครับค่าซักก็ยิ่งแพงขึ้นต่อรอบที่ซักนะครับแล้วก็สามารถบรรจุผ้าได้มากขึ้นด้วยเช่นกันนะครับและอีกอันนึงก็เป็นตัวตะกร้านะครับหรือบาสเกตนะครับอ่านถูกหรือเปล่าวะนะตะกร้านะครับก็แพงขึ้นเหมือนกันนะครับโอ้โหตะกร้านี่คือแพงมากเลยนะครับก็แต่ละอันนะครับก็สามารถเก็บผ้าได้มากขึ้นเหมือนกันนะครับอย่างตอนแรกเนี่ยเราเก็บผ้าได้ห้าชิ้นถูกไหมอ่ะนะครับอย่างเครื่องซักอ่ะอย่างตะกร้าอันแรกนะครับก็คือที่ฟรีมานะมันเก็บได้ห้าชิ้นใช่ไหมพอเริ่มซื้อสิบเหรียญเนี่ยก็จะเป็นสิบชิ้นอะไรประมาณนี้ครับก็เอ่อถามว่าตะกร้าเก็บเยอะๆดีไหมครับเรียกว่าดีมากนะครับเพราะว่าดูสังเกตดูนะไอ้รถรถพวกนี้ครับเป็นรถของลูกค้านะครับ อ่าระดับ วี ไอ พี นะครับที่เขาจะเอาพวกอ่าผ้ามาซักนะครับดูดูดูอย่างอีตาคนนี้เนี่ยเห็นปะเห็นผ้าที่มันเป็นแบบเรืองแสงปะเนี่ยก็จะเป็นผ้าที่ค่อนข้างที่จะแบบเหมือนแพงหน่อยอะไรประมาณนี้อาจจะพี่เก็บให้ดูแล้วกันนะครับ นี่เห็นปะผ้าเนี่ยเหมือนจะแพงหน่อยนะครับแต่ว่าเอ่อซักต่อมาเนี่ยพอไปซักในเครื่องที่มันเครื่องใหญ่ๆอ่ะมันก็จะคูณเยอะนะครับเราก็จะได้เงินเยอะอ่ะเดี๋ยวพี่ขอเก็บก่อนนะครับมันกึ่งกึ่งอย่างที่รู้ครับ simulator เนาะมันก็จะประมาณว่านะอันนี้ก็มาช่วงกิจกรรมพอดีนะครับกิจกรรมก็คือ เหมือนกับว่าเครื่องบินนะครับเขาจะเอาผ้ามาส่งนะครับผ้าแต่ละชิ้นเนี่ยก็จะเป็นผ้าที่แบบเรืองแสงค่อนข้างที่จะ epic เลยนะครับ อ่ะอันนี้ตะกร้าพี่เก็บได้สามสิบชิ้นนะครับเครื่องซักผ้าก็รองรับอยู่นะครับเดี๋ยวเราต้องเก็บประมาณ อ่าสองกล่อง กล่องกว่าๆนะครับถึงจะ ถึงจะมีโอกาส ได้ซักของดีๆนะครับนี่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 นะครับ เก็บไม่ทันเขาว่ะ นะไม่เป็นไร นะครับได้มายี่สิบกว่าชิ้นก็ถือว่าโอเคนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปซักเครื่องแพงๆนิดนึงนะก็เป็นเครื่องนี้นะที่ค่อนข้างแพงของพี่นะครับ แล้วก็เครื่องนี้ก็แพง นะครับแล้วก็เครื่องสิบสองชิ้นนี้ก็แพงนะครับเดี๋ยวเอาผ้ามาเติมอีกสักนิดหน่อย ให้มันเต็มจะได้ซัก จุกกู้ไปเลย นี่แน่ ว้ายเต็มพอดี นะไม่เป็นไร อ่าอันนี้นะครับจะได้ซักนะครับแล้วก็ใส่เครื่องนี้เครื่องนี้ แล้วเครื่องนี้ให้เต็มไปเลยนะครับนี่เหมือนลูกค้าระดับของแรจะมานะครับรูบี้มาเลยนะ ไอเวนเออได้อยู่ได้อยู่ นะครับนึกว่ามีคนแย่งไปนะครับแต่ว่าเครื่องแพงเราถูกใช้ไปแล้วครับเราต้องมาใช้เครื่องธรรมดาซะได้นะครับโอเคไม่เป็นไร นะครับอันนี้ก็ซักเสร็จแล้วนะเสร็จแล้วก็เอาผ้าไปส่งเหมือนเดิมนะครับเสียงเครื่องซักผ้าทำงานดังมากเลย นะครับ นี่เป็นไง เงินขึ้นแล้วนะครับ เดี๋ยวรอสักสองหมื่นเราอาจจะไปซื้อตะกร้าเพิ่มนะฮะ อ่า นี่ผ้าแพงใช่ไหม ใช่ผ้าแพงไหมวะ อ่า โอเค อ่า เดี๋ยวรออันนี้อีกเครื่องหนึ่งแล้วกันนะครับ ไป เดี๋ยวดูเลยนะครับ นี่เห็นป่ะเงินซักทีเดียวได้ หกพันห้าร้อย เลยนะครับ เพราะว่ามันมีเสื้อระดับรูบี้นะที่เป็นสีแดงนะครับ เออ ไปไป ตอนนี้เราก็มีเงินประมาณ สองหมื่นห้าพัน นะครับ สามารถซื้อเครื่องซักผ้าที่ เอ่อ ราคาแพงกว่านี้ได้นะครับ รู้สึกว่าอีกเครื่องนึงมันจะ สี่หมื่น กว่ามั้ง เดี๋ยวไปดูก่อน อ่ะ อันนี้ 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 อ่ะ เดี๋ยวรอ เดี๋ยวรอ อ่า วี ไอ พี มาเอาผ้ามาซักนะครับ รอเลย เห็นปะ คนมันก็จะมารอกันเยอะเลย นี่ นี่เป็นไง เราก็เลือกได้นะครับ เราจะซักผ้าแบบเกรดดีๆ แล้วก็กดไปเลย แล้วก็เอาเสื้อธรรมดาปนเข้าไปนะ ให้เต็มนะครับ ให้เต็มตะกร้า เรียกให้เต็มตะกร้าแล้วกันนะ เอาเครื่องนี้ เครื่องนี้ แล้วก็เครื่องนี้แล้วกันนะครับ แต่ว่าผ้าไม่เต็มนะ เดี๋ยวเติม เดี๋ยวเติมนิดนึง ยูฮู เป็นไง อ่ะเดี๋ยวให้อันนี้ให้เต็มก่อน แล้วก็อ่ะเครื่องนี้ราคาถูกนะครับ เครื่องเก้าชิ้นราคาถูกนะครับ เครื่องสิบชิ้น อันนี้ซักเสร็จแล้วไปส่ง สามหมื่น สามหมื่นเหรียญซื้ออะไรได้วะ เดี๋ยวเราไปดูกันหน่อยนะ นะครับ ด้านซ้ายนะครับ ด้านซ้ายมือเนี่ย ไอ้พวกไอคอนต่างๆเนี่ย น่าจะเป็นพวก game pass นะครับ มันจะมีทั้งแบบว่าอ่าเสื้อคูณสองหรือว่าเงินคูณสองนะครับ ส่วนด้านซ้ายจะเป็น เอ้ย ส่วนด้านขวาจะเป็นกิจกรรมนะครับ ก็จะมีอ่า อ่าผ้าจากเครื่องบินนะครับ มีผ้าจากการหมุนวงล้อนะครับ แล้วก็อ่ามีการแจ้งเตือนต่างๆนะครับ ก็ ลองกดดูแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูราคา ว่าเงิน สามหมื่น ของเราเนี่ยทำอะไรได้นะครับ เนี่ยเครื่องต่อไป เครื่องระดับต่อไปน่าจะเป็น อ่า เจ็ดหมื่น เลยนะครับ เดี๋ยวเก็บ เก็บรอไปเลยแล้วกันเนาะ เนี่ยค่อนข้างที่จะ โอ้โห อันนี้ไซส์ใหญ่ว่ะ ไซส์ใหญ่หนึ่ง เอ็ม หนึ่งเลยเหรอ โอ้โห แต่ใหญ่แต่ว่า ยังไงอะ เป็นแบบระดับ ระดับล่างใช่ไหม โอ้โห มันคูณสอง สองพันห้าเลยว่ะ ซักหนึ่งได้ ซักทีหนึ่งได้เยอะแน่เลย นะครับ เดี๋ยวเรามาเล็งหลักหมื่นก่อนแล้วกันนะครับ เครื่องต่อไปที่จะซื้อก็คือ เจ็ดหมื่นสองพัน นะครับ โอเค เอ้า ทำไมไม่ซื้อตะกร้า ตะกร้า สองหมื่น เอายังไม่ซื้อดีกว่า เก็บเงินไว้ซื้อเครื่องซักผ้านะ โอเค เดี๋ยวเราเดี๋ยวส่ง ส่งผ้าลูกค้าอีกสักรอบหนึ่งนะ นี่ไง อันนี้ก็คือ อ่ารถที่มาส่งผ้านะครับเขาจะมาส่งเยอะมากเลยนะเดี๋ยวเราไปรอ อ่าผ้าที่มันเป็นแบบดีๆหน่อยแล้วกันนะครับ อ่าโอเค นี่ ตะกร้าใหญ่ก็สามารถเลือกได้ง่ายหน่อยนะครับในการเลือกผ้านะครับเพราะว่ามันมันมีตัวที่บังตัวที่ นั่นอยู่นะฮะ เห็นป่ะ อ่ะอันนี้เต็มแล้วเราก็ไปซักเลย จุกกู้จุกกู้ จุกกู้ yes อ่ะ ไม่มีแล้วไอ้พวกผ้าแบบผ้าดีๆนะครับผ้าดีๆก็ซักอยู่นะครับ ก็ประมาณนี้นะสำหรับเกมอะไรอ่ะพ่อบ้านใจกล้าซักผ้าตะบันอะไร <laughs> ชื่อเกมบ้าบออะไรนะครับก็ น่าจะประมาณนี้นะครับตามสูตรเกม simulator นะก็คือเก็บ เก็บเงินนะครับอันนี้เก็บเงินแทนเลเวลแล้วกันนะครับเก็บเงินเพื่อซื้อของแล้วก็พัฒนาตัวเองขึ้นไปเรื่อยๆอะไรประมาณนี้นะครับก็เป็นเกมที่ค่อนข้าง ใช้เวลาเล่นนานนะจริงๆพี่ก็ชอบนะครับเกมแนวนี้อย่างที่บอกนะครับพี่ชอบ simulator อะไรประมาณนี้นะโอเคนะครับถ้าใครชอบเล่นนะครับหรือว่ารู้สึกว่าเกมนี้มันสนุกดีอะไรเงี้ยอย่าลืมถูกใจพี่ด้วยแล้วกันนะฮะแล้วก็ใครหลงเข้ามาก็อย่าลืมกดติดตามพี่ด้วยเด้อนะฮะ บาย